สวัสดีจ้า มาดูอีกสูตรแม่นๆ สูตรนี้ไม่ต้องบวกต้องลบนับเลขกันเลย ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย ประจำวันที่ 16/2/67 บนก่อน สูตรง่ายๆทำง่ายๆ เราไม่ต้อง ยุ่งยาก เลขที่ออกก็คือ5 4 4ย้อนดู เอา4ลงมานะคะ4 3 4แล้วมา5 6 7เอา6กับ7ลงมานี้0 1 2เผื่อ8 9จบแล้ว เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วนี่จับคู่เลย6 8 6 9 7 8 7 9 4หาง เน้นๆ หลักร้อยเราก็เหมือนเดิม4บวก1เป็น5 9บวก4นบ บวก1บวก4หลักร้อยนะคะง่ายๆ หลักร้อยไม่เคยทำยุ่งยากเลย <laughs> สูตรนั้นไม่เข้าหน่วยบวก4บวก4ไม่เข้าแล้วมันมาเอาสูตรใหม่ มันมาเอาสูตรนี้ก็เข้าอยู่ สูตรนี้ก็น่าทำมาพร้อมกันอยู่ ก็ส่วนมาเรื่อยๆ แต่มาทีหลังมันไม่ส่วน ไปส่วนอีกสูตรหนึ่ง เดี๋ยวจะทำสูตรหลักร้อยให้ดูอยู่9 <laughs> สูตรนะ บางทีก็05 07ก็มา07สูตร05สูตรก็มา ต่อมาเลขที่ออกก็คือ สูตรนี้ทำง่ายๆ1 ไม่9 7 9 6 1ล่าง เราใช้เลข9ลงมานะคะ เพิ่มหน้าเป็น8 9บวก9 9 0 1 2 5 6 7เราใช้ตัวนี้นะคะ6กับ7ลงบ่อยๆอยู่1 2กับ7ตัวแทนกัน ตัวนี้มาจากไหนนะคะ ตัวนี้จะมาจากไหน ตัวนี้3กับ4ก็คือ6 3 6 4 7 3 7 4เอาสูตรสมัย <laughs> แบบโบราณโบราณที่พ่อสอนไว้นะ เยอะอยู่แต่ บางทีก็เข้าบางทีก็ไม่เข้า สูตรแบบนี้นะ9บวก1หน่วยบนบวก1 9บวก1เท่ากับ0 4หลักร้อย5 7 9 9 7 9ลืมเขียนไม่หมดทีนี้ รอให้สีแห้งค่อยแต้มมันถึงจะชัดเจน นี่ ข้ามหน้าข้ามหลัง หลักร้อยก็คือ4 0 0 6 3 4 6 3สูตรนี้ไวเกินไม่ถึง10นาที เลขที่ออกก็คือ6 3 4หาง แต่ก่อนถูกหวยดีดี เดี๋ยวนี้ไม่มีเจ้ามือขายก็เลย เลขไปอั้นเยอะก็เลยไม่ได้ค่อย ได้ซื้อเลย แต่ก่อนทำนี่เลขอั้นไม่ค่อยมีนี่063เหมือนเดิมเอา3ลงมา2ไปหน้า3ตัวนี้ก็มาที่4 5 6 4ตัวนี้ก็มาที่9 0 1เลขเด่นของเราก็คือ5 6หลัก10 7 8จับคู่ก็คือ57 58 67 68ปีที่แล้วนะเข้าตลอดเลยสูตรนี้ พอมาปลายปีก็เข้าหลุดหลุดเหมือนกัน3 บวก 1 100ได้จ้ะนี่100เท่ากับ4บวก4เท่ากับ8แต่ก่อนชอบ57ตัวเดียวตอนนี้เปลี่ยนใจมาเป็น58แล้ว เอาสองหางนี่แหละ4 5 7 4 5 8กันไว้8 5 7 8 5 8อันนี้ไม่ได้ชนหรอกแต่มันมาด้วยกันเลยเอามากลัวตัวนี้เหงา อันนี้ซื้อไว้เพียบแล้วนี่ อันนี้ยังไม่ได้ซื้อเพราะว่าตอนแรกนะคิดว่ามันจะออก53กับ57 <laughs> เลขมันจะมา ตัวไหน ชอบตัวนี้นะคะ56ก็ชอบซื้อหมดนี่แหละ แต่เว้น68 68ใครชอบก็เอาไม่ชอบก็ไม่ต้องเอา เอา ไปแต้ม57ไปแต้ม67 <laughs> โอ้มีแต่ฝอยลืมเบิ่ง คิดว่าจะแต้ม57เลยนี่ไปแต้ม67เสย สองหาง 457 458 สองหาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ <laughs> ว่าจะแต้ม58 57 58แต้ม67เลยไม่ใช่จะออก67นะ จะออก67ไหมนี่ จะออก67ไหมในแต้ม เอา457นี่แหละ <laughs> ตัวกันก็คือ458แต่ทำมาเยอะๆ8มาเยอะกว่า7อีก ดูคำเตือนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะคะขอให้ร่ำร่ำรวยรวยมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า